สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำนี่ครับ ข้าวมันไก่ครับ ก็ซื้อไก่มาอย่างนี้ครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เอา เครื่องนงเครื่องในออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต้มไก่ก่อนขั้นแรกนะครับ ไปดูวิธีทำกัน นะครับ เราก็เอาไก่ใส่หม้อต้มนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ใส่เกลือลงไปหน่อยครับ นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ แล้วเดี๋ยว สักยี่สิบนาทีผ่านไปครับ
อืมตัวไม่ใหญ่ตัวเล็ก
ไก่ก็น่าจะสุกแล้วครับเนี่ย แม่ก็ลองชิมชิมดูหน่อยฮะ ดูเนื้อ
อืมสุก
นี่เราใช้ไก่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นาน ก็ลองดูครับว่าสุกกันหรือยัง
ขึ้น
เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นครับ แล้วเดี๋ยวพักไว้ครับ ก่อนที่จะเอามาสับนะครับ นี่นะครับ พอเราไก่ขึ้นพักไว้เดี๋ยวรอสับนะครับ ส่วนน้ำซุปนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปหุงข้าวครับ ทำเป็นข้าวมันกันครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันครับ เริ่มแรกครับ เราก็เอา ข้าวสารมาล้างครับ มาซาวข้าวอย่างเงี้ยนะครับ สัก หนึ่งสองน้ำนะครับ เอาขึ้นงี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผึ่งให้สะเด็ดน้ำครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำขั้นตอนต่อไปก่อนครับ นะครับ เราจะทำข้าวมันกันครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ต้อง ตั้งกระฟะตั้งไฟนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วเราก็ไปเจียว อ่า เอา กระเทียมครับ ที่เตรียมไว้ซอยๆ แล้วก็มาเจียวครับ อันนี้ใช้สักประมาณ สามสี่ กลีบก็พอครับ ไม่ต้องใช้เยอะมาก กระเทียมนี่เราเจียวให้เหลืองนะครับ นะครับ เริ่มหอมๆเหลืองๆแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาข้าวนะครับ ที่เราซาวไว้ ทำความสะอาดแล้วลงไปผัดเลยครับที่เป็นข้าวดิบเนี่ยนะครับ
เอา เอาเลยนะ
เดี๋ยวใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวข้าวจะไหม้เอา ไม่ต้องนานนะครับ คือให้กระเทียมเข้าเนื้อข้าวนะครับ ข้าวจะได้หอมๆ ผัดเสร็จเราก็เอาข้าวใส่หม้อหุงข้าวเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป หุงข้าวแบบธรรมดาเนี่ยนะครับ นะครับ เราก็เหมือนหุงข้าวเลยครับ แต่เราใช้น้ำ จากการต้มไก่เมื่อกี้นะครับ นี่ข้าวดิบประมาณสามถ้วยนะครับ ก็ใช้ น้ำซุปนี่ประมาณสามถ้วยครึ่งครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็เข้าหม้อหุงข้าวตามปกตินี่เลยนะครับ นี่ครับ <coughs> เสร็จแล้วครับ ไก่ชำแหละออกมาเรียบร้อยนะครับ มี น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ ผมอัดไว้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงมีแตงกวาด้วยนะครับ เดี๋ยว มาตัก ข้าวมันแล้วก็เอาไก่ มาแต่งจานกันครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ ข้าวมันไก่นะครับ นี่เป็นข้าวมันนะครับ จากน้ำซุปไก่นะครับ มีเครื่องเคียงคือแตงกวานะครับ แล้วก็ นี่น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็อันนี้มี ต้มฟักด้วยนะครับ กินกันแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปข้าวมันไก่นี้นะครับ ใครชอบทำอาหารก็อย่าลืมติดตามครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ